ดูกันนะฮะ
ค่ะ
ภูมิยักขุมัง ปรมาณูภควโตสุโข อิทธิยาอัต
อัตโน
โนสิริโลมังสังมังสังนี่เนื้อนะ
ค่ะ
อัตถิมังจักขะ อวสุสเตสลิเวมังสังอัตถิโลตังปสากนาริโอมอัคคีคงคานังระวังดับหายนะฮะ
อืมค่ะ
ใช้ทั้งไฟทั้งน้ำมาทำให้กระดูกต่อได้
ให้ประสานกันใช่ไหมคะ
ซึ่ง อิทธิพลของการบีบการใช้น้ำมนต์เหล่านี้ก็อาจจะช่วยให้ใช้น้ำมันช่วยให้ต่อกระดูกได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนอีกคาถานึงนะคะ ก็ใช้กันได้ในครอบครัวครัวเรือนก็คือคาถาสกัดโจรผู้ร้าย
คนสมัยก่อนโจรผู้ร้ายมันชุกชุมมากนะครับเดี๋ยวนี้ตำรวจเก่งแล้วไม่มีโจรเท่าไหร่แล้วนะฮะ
ค่ะชุกชุมมาก ค่ะ
คาถาสกัดโจรผู้ร้ายเขาบอกว่า เจโล อัตลถา ยิทควาภูมิยังจักขุมังปรมาณูภคโต อิทธิยาอัตโตสิริเลมังสังจักขะอวสุสตุ อวสุสเตสลิเวมังสัง โลหตัง
ค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็โจรผู้ร้ายจะไม่เข้าบ้านก็ว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนอีกคาถาหนึ่งคาถาหนังเหนียว อันนี้อยากใช้ค่ะอาจารย์
คาถาหนังเหนียวคนโบราณนี่ ถ้าใครหนังเหนียวเขาก็มีวิธีแก้
ค่ะ
ใช้อาวุธ
ทุบ
แทงที่ทวาร
อืม
เหนียวแค่ไหนก็ไม่รอด
ไม่รอดค่ะ
ไม่รอดก็วิธีการแก้นะฮะ
เขามีช่องทางนั้น <laughs> แล้วก็
เขาบอกใช้น้ำมันทาถูแล้วจะหายฟกช้ำถ้าออกศึกก็หนังเหนียวไม่บาดเจ็บง่าย
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราจะเจอ
นี่ นักมวยก็จะภาวนาเลยนี้นะ
ก็น่าใช้อะค่ะอาจารย์
ที่โดนศอกไม่แตก
นักมวยเนี่ยเจออย่างนี้ทุกวันทุกวันมันก็ต้องมีอะไรที่เป็นยึดเหนี่ยวกำลังใจตัวเองบ้างอะค่ะอาจารย์
ครับ เขาจะเคี้ยวว่านแล้วน้ำมันทา
อืมว่านนี่ว่านอะไรคะอาจารย์
มันจะทำให้ มันเป็นว่านซึ่ง ลักษณะของทำแล้วให้มันชานะฮะส่วนมันมีหลายยี่ห้อหลายชื่อไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่าบางอันนี้อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับแต่นักมวยเขาใช้กันอยู่นะฮะ
อืม อาจจะแพ้ได้นะคะ
สุกิติมา สุภาจาโรสุรีรวา สุปากโตอัสสสิมา วะเจทโลเกสะ โรวาอสัมพิโต ต้องบอกท่านผู้ชมผู้ฟังว่าคาถาเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการพูดกันมาต่อต่อกันมา
ค่ะ
มันอาจจะสะกดไม่เหมือนกันเพราะเมื่อก่อนนี้เป็นแค่
ค่ะ
เล่าต่อท่องต่อกันมา
ค่ะ ค่ะ อาจจะผิดเพี้ยนเป็นก็ได้
อาจจะผิดเพี้ยนกันไปได้แล้วแต่คนจดบันทึก
นะคะ ส่วนอีกคาถานะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมต้องมีคาถานี้ด้วย คาถาหัวใจโจร
หัวใจโจรคือเวลาโจรจะออกปล้นเนี่ย เขาก็มีคาถาของเขา
ค่ะ
เขามีเลิกดาวโจรใช่ไหมฮะแล้วก็ท่องคาถาจะเสกเหล้ากินก็ได้คล้ายๆย้อมใจอะย้อมใจจะไปปล้นเขาเนี่ยเสกว่านกินก็ได้แต่หนังเหนียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หัวใจโจรจะเขียนง่ายๆว่า กันหะเนหะกันหะเนหะกันหะเนหะแล้วออกปล้น
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งสมัยนี้โจรคงไม่ใช้แล้วเนาะ
ค่ะ ส่วนอีกคาถานะคะก็สมควรที่จะอาจจะเป็นสร้างกำลังใจให้ตัวเองได้นะคะในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะนะคะอันนี้อาจจะเป็นการเตือนสติของเราว่าเวลาที่เราขับรถเนี่ยควรจะมีสตินะคะถ้าพูดคาถานี้ออกไปเนี่ยอาจจะทำให้เรามีสติในการคิดจะทำอะไรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่า อ่า ใช่ อ่าอ่า
ระวังหน้าระวังหลังนะคะ
ไม่ให้ง่วง
ค่ะใช่ค่ะคือคาถาขับรถ
ไม่ให้ง่วง เออก็สั้นๆนะ
ง่ายๆนะคะ
เมตันจะ สัพพโลกัสสมิงมานะ
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกให้มีมานะเห็นไหม
ค่ะ
สัมภะ วะเย
ค่ะ
เราจะต้องรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
อะปาริมานังแปลว่า ให้มีมานะนะก็ต้องขับไปถึงที่นะสัมภาระเหล่านี้ต้องเอาไปให้ถึง
ค่ะ ค่ะ
มีสติ
มีจุดมุ่งหมายที่จะไป
มีสติตลอด นี่เป็นความฉลาดของคนโบราณทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อีกคาถานะคะ เป็นคาถาฝากสำหรับสุภาพสตรีนะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ อยากให้คลอดลูกง่ายนะคะ เราลองใช้คาถานี้ดู
คาถานี้บรรดา เขาเรียกว่า คนทำคลอดนะหมอตำแยเนี่ยเขาจะใช้อยู่
ค่ะ ในสมัยโบราณนะคะ
สมัยโบราณคือพอเสร็จแล้วก็จะเอามาพรมที่ท้องหรือว่ามาลูบท้องแล้วก็ท่องคาถานี้นะ
ค่ะ ค่ะ
คาถามีอยู่ว่ายะโตหังภักขินี ภักขินีนี่แปลว่าน้องนะน้องสาวอาริยายะผู้เจริญนะ
ค่ะ
ชาติยาชาโต นาพิยานามิ กำลังจะเกิดเด็กอยู่แล้วนะน้องผู้เจริญสันจิตจะ
ค่ะ สันจิตจะ
ปานังชีวิตตังจะเกิดชีวิตใหม่ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
โวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสภิเตโสภิเตเป็นความเจริญงอกงามความดีงามจะเกิดขึ้นโหตุโสภิคัพพัสสะแปลว่า
ค่ะ
ขอให้ครรภ์นี้ปลอดภัยคล้ายๆคำพูดดีๆนะฮะ
ค่ะให้กำลังใจกันนะคะ
ทำให้รอดพ้น อันนี้เรามาฟังเหล่านี้ปั๊บเนี่ย เราก็รู้สึกทำให้คลอดลูกง่ายมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ คือปัจจุบันก็จะใช้วิธีการผ่า
ปัจจุบันนี้เราแพทย์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ใช่เทคโนโลยีการแพทย์ใช่ค่ะแต่อันนี้ถ้าเชื่อไว้ก็ไม่เสียหายนะคะมันเป็นให้กำลังใจตัวเองอ่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้แล้วล่ะ มันไม่เสียหายแล้วฮะ ให้เรามีสติ
แล้ววันนี้เราก็มีสิ่งดีๆนะคะในคาถาเรื่องภูมิปัญญา ของคนไทยโบราณมาฝากกันกับคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยอาจารย์ก็หามานะคะอาจารย์นี่ถือว่าเป็นปราชญ์คนหนึ่งเลยอย่างที่เราฟังกันมาเนี่ยมีไม่กี่คาถาที่เรารู้จักนะคะยังใช้อยู่
อ่าอ่า อืมอืม ยังใช้อยู่ อืม
บางคาถาเนี่ยก็จำเป็นแต่บางคาถาที่สมควรที่ไม่นำไปใช้ก็ไม่ต้องนำไป
อ่าใช่
นะคะ อย่างเช่นคาถาพวก
คาถาโจรเหรอ
คาถาโจรอะไรปลุกผีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่า
ยังไม่ต้องนำไปใช้นะคะเป็นวิจารณญาณที่เราต้อง ชมแล้วก็ไตร่ตรองก่อนนำไปใช้
ฮะ
อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างคะ
คือ ต้องใช้วิจารณญาณ
ค่ะ
ไม่จะเป็นเชื่อก็อย่าเชื่อ
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่สิ่งเหลวไหล
ค่ะ
เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเรานั้นถ่ายทอดสืบต่อกันมา
ค่ะ
ผมว่าหลายพันปีกว่าจะมาเป็นตัวนี้ได้นะหลายพันปีเพราะฉะนั้นมันต้องมีเหตุผลที่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เมื่อมีเหตุผลที่ดีแล้วเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของเราเนี่ยเราจะจดบันทึกของเราไว้
ค่ะ
และเก็บเข้าไว้
ค่ะ
อย่างน้อยก็ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า บ้านเมืองของเรานั้นเจริญมาดึกดำบรรพ์แล้วนะ
ค่ะ
มีคาถาอาคมมีไสยเวท
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่มนต์ดำนะฟ้าสังเกตไหม
ใช่เพราะมันเป็นภาษาบาลีด้วยค่ะ
เป็นภาษาบาลีเป็นเรื่องของพุทธเจ้าเป็นเรื่องของการเตือนตัวเอง
บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกใช่ค่ะ
เตือนตัวเองตลอด
ค่ะ
ไม่เอาปีศาจมาขับไล่ไม่เอาอะไรอย่างนั้นแต่ใช้พุทธศาสนาเข้ามาช่วยเพราะคาถาเหล่านี้เนี่ยมาจากเกจิอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ในสมัยที่สาบสูญไปหมดแล้วนะขณะนี้เราจึงบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้ให้ผู้ฟังท่านผู้ชมได้ลองดูที่ว่าสิ่งเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรที่มันเกิดประโยชน์ก็เอาไปใช้
ค่ะ
อะไรที่คิดว่ามันไม่ดีก็ไม่เป็นไรแล้วฮะเราถือว่าเรานำเสนอท่านเพื่อ
ค่ะ
รักษาภูมิปัญญาของเราไว้
ค่ะอย่างเราเป็นชาวพุทธนะคะเราก็ควรจะศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์คำวารีพวกนี้ไว้ว่าครั้งหนึ่งนะ พุทธศาสนาเนี่ยเราก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่อง คาถาอาคมนะคะเพราะว่ามันก็ได้บันทึกอยู่ในเรื่องราวอย่างมีพระภิกษุสงฆ์ที่ เก่งด้านเกจิอาจารย์เนี่ยเขาก็ยังใช้คาถาพวกนี้อยู่นะคะวันนี้
ใช้เหล่านี้ฮะสิ่งเหล่านี้อยู่
ฟ้าคิดว่าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยก็น่าจะได้อะไรดีๆสำหรับเรื่องของคาถาอาคมนะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะแต่ละอย่างที่เรานำเสนอไปเนี่ยก็ควรจะเลือกใช้นะคะเพราะว่าที่เรานำมาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะยังมีอีกหลายๆอย่าง
ครับ
จริงๆแล้วคืออยู่ที่กำลังใจตัวเองถ้าทุกวันทุกวันเราให้กำลังใจตัวเองฟ้าเชื่อว่าทุกอย่างที่เราจะทำเนี่ยก็ทำได้นะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ Santi Apairach มากนะคะ เราทั้งสองคนนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ